เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมันแปลงร่างว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลย
เนื้อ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 
ไม่ได้เปิดเสียง
เยอะ
เฮ้ยยี่คนเท่เลย
โอ้
เฮ้ยมานี่ดิ อย่าหนีนะน้อง
พี่พี่พี่ผมขอโทษพี่
เฮ้ยน้องน้องกลับมาพี่ก่อนน้อง น้องน้องรอพี่ด้วยไอ้เหี้ยตัวไม่คนช้าเลย
ไอ้ที่นี่มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยขาทุ่ม
โอ้ย
น้องน้องน้องมานี่หน่อยน้อง
ต่อไป
โอ้
โอ้ยเหี้ยไม่รู้ skill เฮ้ยน้อง พี่ก็อยากอยู่กับน้องสองคนเหมือนกันนะ
ไอ้ลูกชิ้นมันลูกชิ้นลูกชิ้น
ไปเลย
ไอเหนือตกมือ
โอ้ยลูกชิ้นลูกชิ้น
ไอ้เดินแต่ตัวเองคนอื่นไม่โดน
เหี้ย
ขาทุ่ม
เป็นรูเลย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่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 เจ็บเจ็บพี่
เฮ้ยมันหายไปไหนเอามันอยู่นี่
เอาไปเลย
เอา skill หมดแล้ว โอ้ยน้องใจเย็นพี่ขอโทษ
A few moments later.
เกือบลืมไปเลยที่ไม่มีคาถามาเนี่ย ถ้าไม่อยากหยุดเวลาโดนหนีไปน้อง ถ้าไม่อยากโดนหยุดเวลาหนีไปน้อง น้องเธอยังไม่อยากโดนหยุดเวลาหนีไป
เกือบโดน
โอ้กูไม่เกือบอ่ะดิ เฮ้ย อาวุธลับประจำตระกูล
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
มา
มาแล้ว
skill อย่างแท้จริงนะ
กุนใบ
เฮ้ยกิสกังทิโช
มันกิสกาเลย
โอ้
คิดว่ากลัวมึงอะ
กวนนะก็ดี
โอ้ยเหี้ย คนอื่นเขาใช้หมัดกันนี่แค่นี้ใช้ดาบ
เฮ้ย
เหนือมึงไม่มีเกียรติเลย คนอื่นเขาใช้หมัดกันนะเหนือไอ้เหี้ย
พูด
กูยานินจา
พวกขี้ขาด
เพื่อไอ้พวกที่ใช้คาถา
ไอ้พวกขี้ขาด เหนือไม่โคตรขี้ขาดเลยเหี้ยใช้ดาบอะ
นั่งลงใต้ดินมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโดนขัด
มา
เฮ้ยจบเลย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยซักโยบันก็
นี่เออบริเออร์มาแล้ว
อืมจบเลย เออฟอริเออร์เล่นอยู่ตัวเดียว
เปิดมากูเล่นเลยวะ
เปรี้ยวกันมากปะวะ
เฮียน้องพี่ยังไม่อยากตามผมร้อง
อีก
ไอ้โอมปล่อยกูกูยังไม่โดนเหนือลมคม ไอ้มันหาคีราชันแล้ว
อยู่ไหนวะ
มันทำอะไรวะ
มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
มันทำเหี้ยอะไร
ตอน
ไก่แค่เนี้ยนะ เฮ้ยเหี้ย ตัวโต
แย่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโตแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอเหนือมันมึงแปลงร่างไม่เชื่อมันไปสู้มันนะ
ไม่ มันใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่าแล้วเกี่ยวอะไรวะ
โอ้
ดีเนาะ
โอ้ยเฮียกูเราศึกษาคอมโบอยู่
กระทุ่ม
เออไอ้เหี้ย
โอ้ย
勘違いするな。
ขัดเลย
เฮียกดผิด
ไม่ได้
ขัดไม่ได้ ขัดไม่ได้ก็หนี
โอ้
โอ้ยเฮียหนีไม่ทัน
อ้าวกูมาสวรรค์เลยเฮีย
เอาเชีย
ซูซานโนโอ นี่นี่
เฮียกูกำลังอยู่ในศึกษาคอมโบอยู่เฮ้ย
ของใหญ่อินของใหญ่ของใหญ่อินของใหญ่มานี่เลย
โอ้ยเฮียนี่เอาเลยแล้วกันไม่เอาแล้วศึกษาศึกษามานี่ดิ
ของใหญ่น้องของใหญ่ของใหญ่
โอ้ยเหี้ย
ของใหญ่มากเลย
โอ้ย
勘違いするな。
ชิบหายแล้ว
อินลูกชิ้นอะที่มึงเคยทำกูไว้มานี่ดิ
ฮะ ลูกชิ้นไหนกูไม่เคยแบ่งใครเฮ้ย
โอ้ได้ก็
โอ้ แม่งโดนหัวตัวเองเต็มๆเลย
เสียงโคตรดังเลย
ขาทุ่ม
ไปเฮียโดนกู
โอ้ย
เฮ้ย skill หมด โป๊ะ โป๊ะ
เอ้ยทำไมกูโดนลุม
อืมคิดไปเอง ไปไปน้องเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
ได้
แต่ทางแกนนี้มีเรื่องบาดหมางกับน้อง
กลัว ตอนนี้เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
น้องใจเย็นน้องน้องน้อง
โอ้แม่งติดตึก
อืมขาทม
กูเป็นแปดสิบจริงไหมเนี่ย
น้องร้อนไหมร้อนไหมเดี๋ยวพี่ปัดให้ น้องน้องใจเย็น
กูว่าอะไรนักหนาวเนี่ย
ไอเราตามเราไปตามเส้นทางของเราดีกว่า
โอ้ยเลเซอร์
เอ้ยเชี่ยดีสัตว์
บางทีเส้นทางของพี่มันคือการระเบิด
โอ้ย
อืมจบ เผาความล่าในตัวอิน
โอ้ย
ไอ้น้องน้องน้อง เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันน้อง ขอพี่ปาหัวสักที แม่ง ไม่เคยจะโดน คุณใบชวี อืม
หายตัว
เอา มันตายยัง
กูตายแล้วกูตายแล้ว
น่ะ
คุณใบทวี
โอ้ย
เฮ้ย เอา
ไอ้แม่งมันไม่ลากอ่ะ
เมื่อกี้มีคนสู้กันสามคนไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่ลากไปอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้ามันก็ทุเรศเลยอ่ะ
สวัสดีตอน
ลงหลุมไปแล้ว
อะไร
ทำไมกูกด skill ไม่ติด
น้องแม่งลงหลุมกันหมดเลย
เอ้ยเหี้ยมันตีอยู่อ่ะเหี้ยจริง
เสร็จก็ ไม่โอม
勘違いする勘違いするな。
เฮ้ย
お前も舞うか、お前も舞うか。
ฮะ
ว้ายเหี้ย
เสร็จกู
お前の作った力ではない。
กูไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบตลอดหรอก
เอ้ยมันมีพูดเพิ่มด้วย
ใหญ่มาก ตึกหาย
อืมสุสโนโอ้เอาของใหญ่
ตีกันไม่โดนไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นกูจะไปตีตัวอื่น
ของใหญ่ตีกัน
ตีกันเองไปเฮ้ย
มันตีกันไม่โดนเว้ย
ตีอะไรซอสซอสทำอะไรซอสซอสมึงทำอะไรซอส
เหี้ย
ซอสใหญ่มากปะอืมใหญ่เปล่าน้องซอส
มันตีไม่ได้อะในร่างเนี้ย
ซอสซอสซอส หยุดหยุดหยุดอะไรซอสอืม
อุ้ย โอ้
เอาไม่เลย
โอ้ยเหี้ยเลยแม่งกัน
น้องหยุดพี่ไม่ได้หรอก
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้ซอสแม่งจะหยุดเวลาเยอะ เจอเหี้ยของใหญ่ตี
เหี้ยของยังไง
เฮ้ย